ศูนย์หลังไม่มีนะครับ เดี๋ยวผม จะใช้ของผมเองนะครับ เดี๋ยวผมเอาศูนย์หลังของผมมาติดดูเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ อันนี้เป็น MOE นะครับของผมเองแล้วก็เป็น Mac ENC นะครับ งาน ENC ทั้งคู่นะครับ เป็น Mac PMax นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะติดเสริมให้ดูนะครับ แล้วก็เป็นศูนย์หลังนะครับ ของ CQB นะครับ M4 CQB เป็นของ G&G นะครับเดี๋ยวลองติดกันดูนะครับ ว่าติดแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง สวัสดีครับผม Aod Smart นะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำการรีวิวเจ้าตัว Sniper M24 NK ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ทีนี้ คลิปนี้เราจะมาทำการรีวิว M4 กันบ้างครับว่า M4 ที่ผมสั่งมาหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ ตัวก็จะสั้นกว่า M24 เยอะเลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นงานไม่ได้งานมือ 100% นะครับ เป็นงานล้มมานะครับ ซึ่งเขาก็บอกล้มจากปืนใหม่มานะครับ กล่องก็เยินๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ โอเค นี่ มีอีก นี่ ก็มีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ เป็นคู่มือที่ติดกล่องมานะครับ ก็คือเป็น Potter ของ ENC นะครับ อันนี้ มีรุ่นปืนต่างๆ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับ การบำรุงรักษาการใช้งานการป้องกันอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวบอร์ดที่ผมติดนะครับ สั่งติดบอร์ดมาด้วยนะครับ เป็นบอร์ดของ BR นะครับ ด้านในก็มีอะไรมา อ๋อ อันนี้เป็นคอนแทคเดิมนะครับ โอเคประมาณนี้ก็เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวปืนกันเลยดีกว่านะครับ แต้ม ตัวปืนก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็สภาพก็สวยงามนะครับ มีพานท้ายยืดหดได้ แต่มันฝืดๆหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ใช้พานท้ายนี้นะครับ ตัวปืนรางก็มีรอยถลอกนิดนึงนะครับ ด้านนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ใช้งานได้อยู่ โอเค ก็เป็น M4A1 RIS ของ ENC นะครับ รหัสผมจำไม่ได้แล้ว มัน 308 หรือเปล่า หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ไปใกล้ๆ อันนี้ผมให้เขาติดเฟดมาให้นะครับไม่ใช่ติดบอร์ดของ BR มาให้แล้วนะครับ ก็คือใส่แบตเตอรี่แล้วก็เล่นได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้ เป็น M4 ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็อาจจะมายิงทดสอบทั้งเจ้าตัว M24 ตัวนี้แล้วก็เจ้าตัว M4 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นงาน E&C เป็นระบบไฟฟ้านะครับ หรือ AEG นะ เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ นี่ผมก็สั่งเปลี่ยนคลิปมือมานะครับ คลิปหน้าผมอาจจะเอามาแต่งเป็น CQB นะครับ ศูนย์หลังไม่มีนะครับ เดี๋ยวผม จะใช้ของผมเองนะครับ เดี๋ยวผมเอาศูนย์หลังของผมมาติดดูเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ อันนี้เป็น MOE นะครับของผมเอง แล้วก็เป็น Mac ENC นะครับ งาน ENC ทั้งคู่นะครับ เป็น Mac PMAX นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะติดเสริมให้ดูนะครับ แล้วก็เป็นศูนย์หลังนะครับ ของ CQB นะครับ M4 CQB เป็นของ G&G นะครับเดี๋ยวลองติดกันดูนะครับ ว่าติดแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง ส่วนพานท้ายเดิมเดี๋ยวผมเอาออกเลยนะครับ มันฝืดๆด้วย ไม่แน่ใจว่างานอะไรนะครับ โอเคดึงออกไป อันนี้เปลี่ยนปลั๊กดินมาเรียบร้อยนะครับ ออกแตกนิดนึงโอ๊ย ใส่ได้แล้วครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาใส่ศูนย์หลังกัน โอเคครับ นี่ประมาณนี้ครับ ใส่ศูนย์หลังเรียบร้อย ก็ครบ เดี๋ยวใส่แมกกาซีนเป็น P-Max นะครับ นี่หล่อเลยครับ จบนะครับ ตอนนี้เบามากครับ เมื่อที่ M24 เมื่อกี้นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา test ยิงทั้ง M24 NK แล้วก็ M4IX ตัวนี้ของ ENC นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ซึ่งมาแค่แกะกล่องรีวิวให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าหน้าตามันเป็นยังไง ส่วน ทุกคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ วิธีการทำงานอะไรของมันนะครับ ซึ่งเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าผมจะมารีวิวอะไรอีก หรือจะมา test ยิงอะไรตัวไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนพร้อมกับเจ้าตัว M24 ของคลิปที่แล้วแล้วก็ ตัวนี้นะครับ คลิปนี้ก็คือ M4A1 นะครับ โอเค ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ